ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจ การเงินความรัก นะคะ ชาวราศีสิงห์ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี สิงห์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่10ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ สามเหรียญนะคะ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีสิงห์ถ้าใครที่กำลัง ทำงานหนักแบกภาระหนักแบกความรับผิดชอบเยอะแยะมากกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่แบบคุณหนักคุณเหนื่อยคุณแบกมากกว่าคนอื่น คุณรับภาระอะไรหลายๆเรื่องมากกว่าคนอื่น ในเรื่องหน้าที่การงานที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของกิจการ ถ้าคุณอยากเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายคุณ คุณต้อง แข็งแกร่ง <laughs> คุณต้องแข็งแกร่งและคุณต้อง ทนกับแรงกดดันสารพัดปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณจะหนักกว่าเพื่อนหนักกว่าคนอื่นเยอะนะคะ ยิ่งถ้าใครที่อยู่ในระดับตำแหน่งงานที่สูง หัวหน้า ผู้จัดการอะไรเงี้ย หรือใครอยู่ในระดับที่เป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ย เจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ คุณจะแบกภาระหนักหน่วงกว่าคนอื่นมากๆ ภาระยิ่งใหญ่ทั้งหลายเนี่ยคุณต้องแบกไว้ <laughs> ไม่แบกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคุณอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โต หรือทำธุรกิจดีไม่ดีคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเองด้วยซ้ำแล้วก็ผลที่ได้ตอบมามันก็จะเยอะมากกว่าคนอื่นเช่นกันนะคะ คุณเหนื่อยคุณหนักคุณแบกภาระทุกอย่างมันยิ่งใหญ่สำหรับคุณสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณรายรับต่างๆมันก็จะมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษเลยนะคะถ้าชาวราศีสิงห์นะคะช่วงนี้นะคะ แต่ถามว่าการแบกภาระสมมติถ้าคุณ อยู่องค์กรเล็กๆอยู่ทำร้านเปิดร้านขายของไม่ได้ใหญ่มาก คุณก็ลูกน้องคุณก็สบายสบายชิวๆทำงานเรื่อยๆเช้าชามเย็นชามไม่ได้มีอะไรมากแต่คุณอาจจะแบกภาระ มากกว่าคนอื่นนะคะมากกว่าลูกน้องสมมติคุณเปิดร้านเล็กๆเนี่ยคุณเปิดร้านเล็กคุณมีพนักงานสักประมาณ7คน10คนอะไรเงี้ย คุณก็แบกภาระมากกว่าคนอื่นแต่รายรับที่คุณเข้ามาได้เข้ามามันก็แบกมากกว่าคนอื่นนะคะหรือคุณทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กรคุณเป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าสายงาน ผู้จัดการผู้บริหารหรือใหญ่ๆคุณอยู่ในระดับที่หัวหน้าซีเนียร์อะไรเงี้ย คุณก็จะต้องแบกภาระมากกว่าคนอื่นคุณต้องแบกรับภาระความเครียดความกดดันปัญหาอุปสรรคต่างๆมากกว่าคนอื่นเพราะว่าคุณจะได้รับรายรับที่มากกว่าคนอื่นเช่นกันนะคะคุณก็จะได้รายรับที่มากกว่าคนอื่นเช่นกันใครที่ ส่วนมากคนราศีสิงห์นะคะที่ดูคลิปนี้มีโอกาสที่คุณจะเป็นเจ้าของกิจการเยอะมากแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงใหญ่มากนะคะ มีอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ถ้าทำงาน เป็นพนักงานก็อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โต นะคะตำแหน่งที่ต้องแบกรับภาระสารพัดหนักหน่วงกว่าคนอื่นมากเลยค่ะคุณต้องแบกต้องเข็นต้องเอามันไปให้ได้นะคะแต่สิ่งที่ได้มามันผลตอบแทนที่ได้มามันก็ได้เยอะกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะหนักจะเหนื่อยหน่อยไม่ว่าภาระเรื่องการงานการเงินนะคะ การเงินอาจจะ ไม่เท่าไหร่ นะคะแต่คุณน่าจะแบกภาระทางหน้าที่การงานธุรกิจ เป็นมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะถามว่าณตอนนี้คุณแบกรับภาระช่วงนี้คุณ ต้องแบกปัญหาอุปสรรคต่างๆหลายๆเรื่องหลายๆทาง ทุกทิศทุกทางที่มันเข้ามา ให้คุณ เข้มแข็งและก็อดทนและก็ฝ่าฟันไปให้ได้นะคะคุณเข้มแข็งและอดทนฝ่าฟันไปได้แล้วคุณจะ คราวนี้คุณจะสบายคุณจะสบายคุณจะไม่ต้องหนักไม่ต้องเหนื่อยเหมือนณตอนนี้นะคะคุณต้องฝ่าฟันช่วงนี้ไปให้ได้คุณต้องผ่านปัญหาอุปสรรคภาระหน้าที่ต่างๆคุณต้องปลดเปลื้องหรือทำให้มันสำเร็จให้ได้ ไม่สำเร็จก็ให้มันดีที่สุดให้ได้นะคะ คุณอย่าเพิ่งเหนื่อยคุณอย่าเพิ่งท้อนะคะความสุขสบายความร่ำรวยโอกาสของชาวราศีพิจิกมีราศีสิงห์นะคะมีโอกาสรวยมากนะคะดังนั้นถ้าคุณอยากรวยมากคุณก็ต้องแบกภาระมากกว่าคนอื่น คุณมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องที่ balance กันนะคะคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยมากคุณก็ต้องรับภาระที่มันยิ่งใหญ่หนักกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นมันก็สมดุลกันถูกต้องแล้วนะคะแต่ช่วงนี้เท่านั้นช่วงนี้เท่านั้นนะคะที่สักพักช่วงระยะหนึ่งที่คุณต้องแบกภาระไปก่อน เมื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันลงตัวมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมันเริ่มเป็นระบบมันเริ่มเป็นตามที่แผนที่คุณวางไว้ตามโปรเจกต์โครงการที่คุณวาดไว้ที่คุณสร้างไว้ที่คุณวางแผนไว้ณช่วงนั้นคุณก็จะสุขสบายคุณก็จะเบา เบาเบาคุณก็จะไม่ต้องแบกอะไรให้มากมายแล้วมันเหมือนมันจะปลดเปลื้องภาระหนักๆยิ่งใหญ่ของคุณออกไปนะคะถ้าคุณทุกอย่างมันลงตัวแล้วรอคอยให้เวลาและโอกาสที่เหมาะสมที่มันจะลงตัวนะคะ ถ้ามันลงตัวและเหมาะสมแล้วชีวิตคุณจะสุขสบายคุณจะมีกินมีใช้นะคะคุณจะมีกินมีใช้ คุณจะแบบ โอเคสมกับความเหน็ดเหนื่อยที่คุณทุ่มเทมาสมกับความเหน็ดเหนื่อยที่คุณทุ่มเทมานะคะชาวราศีสิงห์อยากถ้าใครรู้สึกหนักหน่วงอะไรก็ตามด้วยปัญหาหน้าที่การงานหรือการเงินหรือแม้แต่ความรักก็ตามนะคะคุณต้องอดทนชาวราศีสิงห์ต้องมีสติต้องมีสมาธิต้องอดทนแล้วก็ต้องฝ่าฟันช่วงนี้ไปให้ได้ เชื่อว่าชาวราศีสิงห์ทำได้ ทำได้คุณทำได้นะคะคุณทำได้แน่นอน คุณอดทนได้คุณฝ่าฟันไปได้คุณจะเดินก้าวผ่านจุดช่วงที่ลำบากหนักหน่วงช่วงนี้ไปได้แน่นอนแล้วความสุขสบายความมั่นคงนะคะความร่ำรวยมากรอคุณอยู่โอกาสนะคะ โอกาสคำว่าร่ำรวยมากของแต่ละบุคคลคุณต้องดูอริยบทของคุณณตอนนี้ด้วยถ้าคุณเปิดร้านที่ขายของได้วันละ 1,000 2,000 โอกาสที่มันจะเข้ามาวันละ 5,000 6,000 อะไรเงี้ยก็มีนะคะความร่ำรวยไม่เท่ากันเพราะว่าคนเราทำบุญทำกุศลมาไม่เท่ากันไม่อยากให้คุณยึดติดกับคำว่าร่ำรวยมากนะคะอ่ะตัวอย่างเช่น ถ้าร่ำรวยมากอ่ะทุกคนจะมองไปที่ว่าเศรษฐีมีกินมีใช้สุขสบายมีบ้านหลังโตมีรถ แบรนด์ดังๆมีของแบรนด์เนมใช้ชีวิตฮารุฮาราอะไรอย่างนั้นนะคะมันความรวยนะคะความรวยของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนะคะจากแต่ก่อนแต่บางคนอัตคัดมากแค่จะซื้อ ข้าวเจียดเงินไปซื้อข้าวในแต่ละมื้อเนี่ย20 10 20 บาทเนี่ยยากนะคะจากนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเป็นจากที่คุณต้องเก็บมีเงินซื้อข้าวครั้งละ 20-30 บาทคุณจะเปลี่ยนเป็นมีเงินซื้อข้าวครั้งละ100ครั้งครั้งละ500ครั้งละ 1,000 2,000 3,000 เนี่ยค่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้นะคะไม่อยากให้คุณไปบอกว่าอ่ะโอเคไหนบอกว่าฉันมีโอกาสร่ำรวยมากแต่ทำไมฉัน ได้ซื้อข้าวกินมื้อละ 1,000 2,000 เองอันนั้นถือว่าคุณรวยแล้วนะคุณสามารถซื้อกับข้าวนะคะซื้ออาหารกินดีๆได้ค่ะเป็นมื้อละ 1,000 2,000 จากแต่ก่อนเนี่ยคุณได้กินแค่มื้อละ20หรือ30จะยากนั่นไงคะความร่ำรวยของคุณมันก็มาแล้วแต่ความร่ำรวยของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนะคะอยากจะอธิบายให้เข้ากันให้เข้าใจนะดวงนี้ตรงนี้ด้วยอริยบท ของแต่ละบุคคลก็ไม่เท่ากันอริยบทในการทำบุญทำกุศลที่ได้รับมาของแต่ละบุคคลก็ไม่ได้เท่ากันแต่บางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยจะหนักจากการวางแผนธุรกิจการงานอะไรก็ตามช่วงนี้จะหนัก หลังจากนั้นคุณก็จะสุขสบายนะคะคุณก็จะเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะแต่ใครที่แบบว่าเคยเหมือนที่ยกอย่างให้ฟังเคยซื้อข้าวกินมื้อละ20 30ยากๆต่อไปนี้คุณอาจจะมีเงิน 1,000 2,000 สำหรับซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยมันก็จะต่างกันไป มันความรวยระดับความรวยของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอริยบทของแต่ละบุคคลณตอนนั้นแล้วก็บุญกุศลที่คุณทำมาด้วยนะคะ โอเค นะคะชาวราศีสิงห์มีรับภาระหนักยิ่งใหญ่นะคะต้องอดทนนะคะ แล้วมันถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้คุณมีโอกาสร่ำรวยมากมั่นคงมากชีวิตคุณจะสุขสบายอยู่บนกองเงินกองทองกองเงินกองทองของแต่ละบุคคลก็ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะกองเท่า คู่ถังกะละมังหรือบางคนอาจจะกองเท่าเขาเรียกอะไรใหญ่ขึ้นมาหน่อยกับดิน อะไรเนินดินหรือบางคนอาจจะถึงขั้นกับภูเขาอะไรเงี้ยมันขึ้นกับอริยบทของแต่ละบุคคลนะคะแต่คุณมีโอกาสรวยมากร่ำรวยมากชีวิตคุณจะสุขสบายมากกว่าเดิมมากๆแน่นอนนะคะ สำหรับเรื่องความรัก ความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าใครโสด คนโสดโดยเฉพาะผู้ชายมีโอกาสเจอผู้หญิงที่ร่ำรวย มีโอกาสเจอผู้หญิงที่ร่ำรวยเขาจะเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ชีวิตคุณนะคะให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะถ้าใครโสดใครเป็นผู้ชายมีโอกาสส่วนใครที่โสดเป็นผู้หญิงก็มีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตเขาจะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณก็เช่นกันนะคะแต่ผู้ชายจะมีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่รวยมากกว่านะคะ ผู้ชายจะดวงดีมากกว่านิดนึงมีโอกาสได้เจอ ผู้หญิงที่ร่ำรวยเข้ามาช่วยเหลือส่วนผู้หญิงก็มีโอกาสได้เจอผู้ชายดีเข้ามาแน่นอนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ นะคะ แล้วก็แต่งงานแล้วถ้าคู่ไหนมีปัญหาหนักหน่วงมาก คุณ เรื่องความรักถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักมากนะคะคู่ที่คบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วอยากให้ถอยกันคนละก้าวก่อน ถอยหลังคนละก้าวสองก้าวเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันก่อนนะทำจิตใจให้สบายก่อนถ้ารู้สึกว่ามันหนักมันหน่วงมากที่ต้องเดินไปด้วยกันจูงมือไปด้วยกันหรือคู่กันไปอะไรเงี้ยคุณต้องปล่อยมือกันแล้วก็ถอยหลังกันคนละก้าวสองก้าว คิดพิจารณาทบทวนให้ดีก่อนนะคะความรักปัญหาอุปสรรคอะไรที่คุณมีอยู่คุณต้องคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนถ้ามันคุยกันแล้วมันตกลงกันไม่ได้คุณก็ต้องเว้นระยะห่างกันหรือถ้ามันสุดๆจริงๆมันไปไม่ได้มันก็ต้องจบถ้ามันไม่ใช่ยังไงมันก็ต้องจบ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่เป็นการเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนคู่ไหนที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันก็ถือว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะก็จะนำพาชีวิตกันไปซึ่งพบเจอแต่ความ เจริญรุ่งเรืองนะคะส่วนคู่ไหนที่ไม่ใช่มีปัญหาอุปสรรคต่างๆนานามันดึงมันรั้งมันดันทุรังกันมาสักพักหนึ่งแล้วถ้ามันไม่ไหวมันก็จะจบไปแต่ถ้ามันยังไม่จบคุณก็ถอยหลังคนละก้าวก่อนผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่สถานการณ์คุณและเขาโอเคก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ก็ไม่มีปัญหานะคะ แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลือกที่จะทำของคุณนะคะชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์อดทนอดทนมีสติมีสมาธิหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อให้ หนุนดวงชะตาจากที่ต้องแบกภาระหนักหน่วงยิ่งใหญ่อะไรหลายๆทั้งปวงมันก็จะเพลาทุเลาลงบ้างนะคะคุณก็จะได้สบายบ้างนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ